เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว
ออโต้ แอนด์ เกรน นำทีมนักแสดงในสังกัด WELL THAiLAND เป็นตัวแทน Born To Be Y The Series ขึ้นรับรางวัลพระพิฆเนศวร์ รางวัลแห่งความสำเร็จ ประเดิมเป็นรางวัลแรก ออโต้ สฐิรพงศ์ รวีอร่ามวงค์ และเกรน อรรถพันธ์ ขัดแก้ว นักแสดงนำจาก Born To Be Y The Series ซีรีส์วายที่กำลังเป็นกระแสมาแรงในกลุ่มแฟนคลับและโลกโซเชียลในขณะนี้ นำทีมเพื่อนๆนักแสดงในสังกัด WELL THAiLAND อาทิ บุ๊ค ชารุจ พี ชานนท์ และแชมป์ ภราดร ขึ้นรับรางวัลพระพิฆเนศวร์ รางวัลแห่งความสำเร็จ จากหม่อมราชวงศ์ปณิธาน จรูญโรจน์ ประธานในงาน ที่หอประชุมใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัด มหาชนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี พวกเรานักแสดงนำ Born to Be Wild The Series นะครับผมอ่าเกรนอรรถพันธ์นะครับ นักแสดงนำ Born to Be Wild The Series ครับ
ครับผมแชมป์นะครับภราดรสติราชนะครับนักแสดงนำจาก Born to Be Wild The Series นะครับผม
ครับพีนะครับชานนท์ชุมพรัตน์ Born to Be Wild The Series ครับ
อืม
ครับผมออโต้ สถิรพงศ์ครับ Born to Be The Series ครับ
ครับผมบุ๊กชาลุตครับผม Born to Be Wild The Series ครับ
วันนี้ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นที่ทางผู้จัดเราได้รับรางวัลผู้จัดหน้าใหม่นะครับ
ตื่นเต้นครับ
จากงานพระพิฆเนศวรครับผม
ครับผมผู้กำกับหน้าใหม่ เพราะว่าอ่าซีรีส์ของเราก็ค่อนข้างที่จะใหม่ด้วย แล้วก็
ใช่ใช่
เป็นที่จับตามองของสื่อด้วยครับ
ขอบคุณทั้งท่านประธานคณะกรรมการนะครับ สื่อมวลชน แล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับ ที่ให้ให้ความสนใจกับพวกเรา
ใช่ครับผม
มากๆ สี่ มิถุนาครับผม เพราะเราจะมีชื่อ fan meet ว่า Born to be Wild The Series Soft Fan Meeting and Opening Show ครับผม
Be Y The Series Stop Mission นี่โชว์ ที่ซีคอนสแควร์ครับ ที่โซนมันๆของเรา
ใช่ครับ ชั้นหนึ่งครับผม
ชั้นหนึ่งครับผม
คนที่ไม่คนที่ไม่ได้บัตรอะไปร่วมงานได้นะครับ ไปร่วมงานได้ครับที่ชั้นหนึ่งโซนมันๆครับผม
มีโชว์ โชว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโชว์เต้น โชว์ร้องเพลงครับผมเราครับ
ก็เพิ่ง
วันที่หนึ่งนี้
ใช่วันที่หนึ่ง
จะเป็น เอ็ม วี ตัวอย่างเนาะ
เป็นใช่ตัวอย่างก่อน ปล่อยตัวอย่างมาก่อนครับผมเป็นเพลงของเรียกว่าเป็นเพลงค่ายอ่ะเป็นเพลงเพลงของค่าย
อ่า
WELL THAiLAND เราเรานะครับ ใช่ ซึ่งเพลงนี้เราก็จะโชว์กันในวันที่สี่ด้วย
ถ้าสมมุติเป็น Facebook นะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามแฟนเพจ Facebook ที่ชื่อว่า WELL THAiLAND นะครับ ถ้าจะเป็น Facebook TikTok ไอ จี Twitter ก็จะเป็น Born to be Wild The Series ครับ
เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว